สุดปังตั้งแต่เด็กค่ะ น้องปีใหม่กับท่าโพสเก๋ๆ อินเนอร์นางแบบมาเต็มค่ะ เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของคุณแม่แอฟทักษอรและลูกสาวคือน้องปีใหม่ที่แฟนคลับจะเห็นคู่นี้ตัวติดกันตลอดค่ะเห็นคุณแม่ที่ไหนก็ต้องเห็นคุณลูกที่นั่นแถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็โตเป็นสาวและคุยเก่งเป็นเด็กตลกโพสท่าถ่ายรูปก็เก่งด้วย และล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของแม่แอฟก็ได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ที่อยู่ในชุดสีชมพูสุดหวานพร้อมกับทำทรงผมน่ารักแต่ที่สะดุดตาเห็นทีว่าจะเป็นท่าโพสสามช็อตของสาวน้อยคนนี้แหละค่ะเพราะดูจะปังเป็นพิเศษอินเนอร์นางแบบมาเต็มๆเป็นสามภาพที่มีความน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆค่ะ